ค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ขอต้อนรับนะ เข้าสู่แอปเงินฟรีกับ By Apple สิบสอง นะคะ กลับมาอีกแล้วนะ วันนี้นะคะเราจะมาลองอัปเดตดูบ้างนะคะ กับแบบสอบถามที่ชื่อว่า พอ PREMISE นะคะ อันนี้เป็นแบบสอบถามที่ทำมานานแล้ว เพื่อนๆอาจจะรู้จักกันแล้วนะคะ กับใครหลายๆคนนะคะ ไม่เน้นเชิญเพื่อนนะคะ เข้าบัญชี PayPal แล้วตอนนี้เอ่อ เขามีการอัปเดตใหม่นะ ซึ่งจะอัปเดตคืออัปเดตนานแล้วแหละ แต่ว่านี้แอดเพิ่งเอามารีวิวให้ดูนะคะ แล้วก็มาดูกันเลยนะคะว่าการอัปเดตของเขาเนี่ยใหม่เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ อ่า เรามาดูกันเลย อ่า ขั้นตอนการสมัครอะไรนะคะ ก็ สอนไว้ในคลิป ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะกระแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เกี่ยวกับคลิปครั้งที่แล้วนะคะ อ่า หน้าตาเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีโปรไฟล์นะคะ งานของฉัน จะมีอัปเดตนะคะ ตลาด คือเขาจะเพิ่มปุ่มมานะคะ จาก เอ่อ เวอร์ชันเก่านะคะ เพื่อนๆลอง เวอร์ชันเก่านี้ ที่สอนไปแล้วเนาะ ก็ เอ่อ ไม่แตกต่างอะไรกับเวอร์ชันนี้นะ เพียงเขาเพิ่ม มีการเพิ่ม เอ่อ แบบสำรวจเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีการชำระเงิน อ่า นี่เขาจะขึ้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายนะคะ อ่า เรามาดูตรง เอ่อ งานของฉันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะมีเขา ถ้าเกิดถึงเวลางานเขา งานตรงนี้นะคะ เขาจะขึ้นงานขึ้นมานะคะ มีให้ทำแบบสอบถามเยอะแยะมากมายเลย ก็ครั้งหนึ่งก็ครั้งละบาท สอบถามละบาทนะคะ มันจะขึ้น เขาจะขึ้นมาเวลาประมาณ เอ่อ สัก ที่ขึ้นเยอะๆนะ มันมีเวลาของเขานะ ประมาณหกโมงเช้า รอบหกโมงเช้า เจ็ดโมงครึ่ง หรือประมาณนี้ ประมาณเที่ยงครึ่งก็มีนะคะ เพื่อนๆลองเปิดเข้ามาดูกัน ช่วงเย็นก็มีบ้างนะคะ ปะปายนะ อันนี้ก็คือแบบสำรวจตรงเสร็จแล้วคือที่ทำเสร็จไปแล้วนะคะ เขาก็มีอนุมัติแล้วนะ ก็ได้เราได้กี่บาท กี่บาทนะคะ ก็ อ่า แล้วทีนี้ตรงมาตรงตลาด ตอนนี้เขาจะมีเพิ่มปุ่มคือเราจะได้รับรางวัลเพิ่มมากขึ้นก็คือการกดปุ่มตลาดแล้วขึ้นไปดูตรง การสำรวจนะคะ อันนี้เขาบอกว่าค่อยกลับมาดูใหม่ คือตอนนี้แบบสำรวจยัง ยังไม่ขึ้นนะคะ เรามาดูระบุตำแหน่ง นี่ก็คือเป็นแบบสำรวจมากมายเลย การแลกเงินตราต่างประเทศนะคะ ข้าวโพดสด ก็เหมือนกับว่า เอ่อ เราต้องไปทำแบบสำรวจก็คือว่าเราต้องไปถ่ายรูปเพื่อรายงาน สมมุติว่า เอ่อ เพื่อนๆไปเจอเกี่ยวกับ เอ่อ น้ำมันพืชนะคะ ก็เขาจะบอกเลยได้ ทำประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ลองเริ่มดูนะคะ เขาก็จะมีอธิบายต่างๆ แล้วเขาต้องให้ถ่ายรูปด้วยนะ มีการถ่ายรูปสินค้าด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ต้องไปถ่ายรูปตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อันนี้ต้องเป็นความจริงนะคะ เขาให้ถ่ายรูป ราคาด้วย น้ำหนัก ด้วย อะไรอย่างเงี้ย เขาจะให้ระบุไปด้วยนะคะ ถึงจะทำ ภารกิจสำเร็จนะคะ เพื่อนๆต้องไปทำตามภารกิจที่ทางแอปนะคะ เขาเสนอมานะคะ เพื่อนๆต้องไปทำทำภารกิจนั้นๆ ก็จะมีแบบว่ารายงานเกี่ยวกับน้ำส้มก็มีนะคะ เมื่อสำเร็จก็จะได้ห้าได้สองบาทนะคะ มีการสำรวจเกี่ยวกับราคาของ Apple ด้วย ก็เพื่อนๆก็บ้านใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หรือว่าใกล้กับ ร้านสะดวกซื้อนะคะ ที่มีขายเกี่ยวกับพวกนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะคะ มีเกี่ยวกับการสำรวจมหาวิทยาลัยด้วยนะ เราก็สามารถเก็บเอาไว้ดูเก็บไว้ทำภารกิจภายหลังก็ได้นะคะ มีการสำรวจเกี่ยวกับน้ำโคคาโคล่า อกไก่ หมู เยอะแยะมากมาย อันนี้คือเขาได้เพิ่มนะ เพิ่มช่องทาง เขาเรียกว่าที่เขาอัปเดตเดตมาใหม่ก็คือเพิ่มช่องทางในการสำรวจให้เยอะมากขึ้นนะคะ กับสำหรับPREMISEนะคะ นี่ก็คือสำรวจไปดู อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็คือ ให้กลับไปดูคราวหน้านะคะ อันนี้คือเข้าการที่เขาการอัปเดตใหม่นะคะ ทีนี้เราเรามาดูการชำระเงินบ้าง อ่า การชำระเงินนะคะ จากเดิมนะคะ การชำระเงินของ PREMISE เนี่ย สามารถถอนได้เลยไม่ว่ากี่บาทก็ตาม แต่ก่อนนั้นเห็นไหมคะ ประวัติของแอดนะ ที่เคยถอนมาก่อนหน้านี้นะคะ สิบสองบาท แปดบาท สี่สิบสองบาทอะไรคือชำระหมดเลย คือถอนได้หมด ตอนนี้นะ ตอนนี้เขาออกกฎเกณฑ์มาใหม่ว่า ลองกดไปดูที่ถอนเงิน ลองเข้าไปดูที่บัญชี PayPal ตอนนี้กดนะคะ เขาบอกว่าต้องให้ได้ สี่ร้อยแปดสิบแปดจุดสิบ สตางค์ก่อนนะคะ ถึงจะสามารถถอนเงินเข้าบัญชี PayPal ได้ และทีนี้เขาก็เพิ่มปุ่มมานะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็น ข้างล่างนี้ เอามาข้างล่างนี้เห็นไหม เพิ่มปุ่มวิธีการชำระเงินลองกดเข้าไปดู นี่เขาเพิ่มขึ้นมานะคะว่าสามารถ อถอนเงินเข้า แอปโมบายได้นะคะ ตรงนี้เห็นไหม แอปโมบายเพื่อนๆก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไป อันนี้แอดยังไม่ได้ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ ลองทำดูนะ เดี๋ยวก็ จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูทีหลังเนาะ เขาก็ให้ใส่เข้าไปนะ หมายเลขโทรศัพท์ตึ๊ดๆเข้าบัญชีเข้าโมบายไป แต่ว่าแต่แอดก็อยากจะรอเนาะ เข้า บัญชี PayPal เลยดีกว่านะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเข้า เข้าโมบายนะคะ เป็นค่าโทรศัพท์ เพื่อนๆก็สามารถ เข้าไปที่ กรอกข้อมูลไปโมบายไปได้เลยนะคะ แต่แอดจะเข้าบัญชี PayPal ก็ต้องรอให้ ราคาเงินนะคะถึง สี่ร้อยแปดสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ก่อนนะคะ ถึงสามารถที่จะถอนได้นะคะ ตอนนี้ได้แค่ประมาณร้อยกว่าบาทเอง ก็ยังไม่ถึง สี่ร้อย นะคะ ก็เลยยังถอนไม่ได้นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ สามารถถอนได้ก็ลองถอนได้เลยนะคะ ก็ PREMISE เขาก็มีการปรับปรุงมาก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ก่อนหน้านี้ อันนี้มันปรับปรุงมานานแล้วแหละ แต่ว่าแอนยังไม่ได้รีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรมา ก็คือเหมือนประมาณว่าเขาเพิ่มกฎ กฎเหล็กมากขึ้นนะคะ ในการชำระเงินนะคะ ก็คือว่า ปกตินะ อย่างที่บอกไปกี่บาทก็คือถอนได้ แต่ตอนนี้คือถอนไม่ได้แล้ว ต้องรอเข้าบัญชี PayPal ก็ต้องลองยอดเยอะเหมือนกัน สี่แปดแปด นะคะ แต่ว่าเขาก็เพิ่มช่องทางนะคะสำหรับ เอ่อ เข้า เข้าโทรศัพท์ด้วยโมบายนะคะ อันนี้ก่อนหน้านี้นะคะสำหรับแอปนี้นะคะ แอปบางทีลองคลิกเข้าไปดูนะคะ เกี่ยวกับการชำระเงินนะคะ เขาค่อนข้างมีปัญหากับบัญชี PayPal บ่อยเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากปัญหาอะไรนะคะ แต่ตอนนี้เขาน่าจะปรับปรุงระบบแล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆบางคนที่เล่นอยู่อาจจะทราบปัญหานะคะ เขาจะขึ้นบ่อยมากเลยเกี่ยวกับบัญชี PayPal นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ แต่ตอนนี้เขาหน้าตอนนี้น่าจะปรับปรุงแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ PREMISE ไม่แนะนำขั้นตอนการสมัครอะไรยังไงเดี๋ยวแอดแปะ แปะลิงก์ไว้ให้นะคะ วิธีการสอนนะคะ ครั้งแรกก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับที่เขาอัปเดตมาใหม่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะเกี่ยวกับการอัปเดตใหม่ของค่าย PREMISE เหมือนเดิมเลยถ้าสะกดผิดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าไม่ค่อยแข็งแรงเรื่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ไปขอไปฝึกฝนอีกทีให้มันชัดเจนมากกว่านี้นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ เกี่ยวกับการอัปเดตเพียงแต่เขาเพิ่มช่องทางเกี่ยวกับการสำรวจให้มากขึ้นเท่านั้นเพื่อจะได้เพื่อนๆนะคะ เพื่อจะได้รับเงินได้หลายๆทางนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆที่เคยเล่นแอปนี้มานะคะ ก็จะทราบกันดีนะคะ ว่าก่อนหน้านี้ยังไม่มีเกี่ยวกับเพิ่มช่องทางนะคะ เกี่ยวกับการสำรวจนะคะ ก็มีแค่รอ เราต้องรอเวลาตรงนี้เท่านั้นเอง งานของฉัน ตอนนี้คือยังไม่มีอันนี้ แต่ก่อนหน้านี้ก็แค่แบบสำรวจทั่วไปนะคะ เกี่ยวกับอะไรต่างๆ ประชาเกี่ยวกับเอ่อ เกี่ยวกับกฎหมาย เกี่ยวกับการเคหะการโฆษณาอะไรประมาณนี้ทั่วไปนะคะ แล้วเขาก็ได้เพิ่มเพิ่มช่องทางการ จะได้รับรายได้กันมากขึ้นนะคะ ก็คือสำรวจเกี่ยวกับ เเครื่องใช้อุปโภคบริโภคหรือว่าเป็น เรื่องเกี่ยวกับอาหารนะคะ อันนี้เพื่อนต้องไปถ่ายรูปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ขอถ่ายที่แอดเคยทำผ่านมานะคะเพื่อนๆ ก็มีเกี่ยวกับพวกสำรวจเกี่ยวกับน้ำโคคาโคล่าอะไรเงี้ยน้ำมันหรือจะเป็นเกี่ยวกับน้ำตาลอะไรเงี้ยเพื่อนๆต้องถ่ายรูปให้ชัดเจนด้วยแล้วก็เห็นในชัดเจนด้วยนะคะเขาถึงจะผ่านนะคะ เขามีการตรวจสอบด้วยนะเพื่อนๆ อย่าถ่ายมั่วนะคะ ก็มีเยอะแยะเลยมากมายนะคะที่จะช่องทางในการหาเงินก็ แต่ละแบบอันนะคะก็ได้บางอันก็เจ็ดบาทบ้างสองบาทบ้างเมื่อเพื่อนๆทำการสำรวจสำเร็จนะคะก็ยังไงก็ขอเพื่อนๆนะขยันทำแบบ สำรวจไปนะคะก็จะได้รับผลตอบแทนนะคะเยอะแยะเลยทีนี้ ก็แอปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะกับการอัปเดตของเขานะคะว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะคะก็เลยเอามารีวิวกันนะคะ เล่นง่ายๆนะคะสมัครง่ายๆสมัครตามขั้นตอนเลยนะคะ ก็สำหรับแอปแอปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะก็ขอจบ การรีวิว ที่เขาอัปเดตมาใหม่เพียงเท่านี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะสนุกนะคะเกี่ยวกับการหาเงินฟรีนะคะโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะคะกับ แอปต่างๆเว็บไซต์ต่างๆที่ได้สอนกันไปแล้วนะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะก็สำหรับ คลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้ต่อกันคลิปหน้าว่าจะมีนำเสนอเกี่ยวกับแอปอะไรเว็บไซต์อะไรนะคะที่จะมานำเสนออีกนะคะก็ คอยติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย